ถ้ามีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นใช้งานอยู่ การใช้งานของเครื่องทำน้ำอุ่น ก็จะต้องทดสอบอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ เพื่อดูว่าอุปกรณ์ป้องกันยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่หรือเปล่า อุปกรณ์ป้องกันก็หมายถึงเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนั่นเอง ไม่ว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วจะเป็นเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว หรือเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อยตัดไฟรั่ว RCBO หรือจะเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ติดตั้งใช้งานเฉพาะจุด หรือที่เรียกว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ELCB หรือแม้แต่เครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่อยู่ในเครื่องทำน้ำอุ่น ก็จะต้องมีการทดสอบเดือนละครั้ง หรือ 3 เดือนต่อ 1 ครั้งก็ยังดี เพื่อดูว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ติดตั้งควบคุมวงจรของเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่เนี่ยมันยังใช้งานเป็นปกติอยู่หรือเปล่า ในกรณีที่เมนเบรกเกอร์มันเป็นเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเนี่ย ถ้าต้องการจะทดสอบว่าเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วยังทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่า ก่อนที่จะกดปุ่ม test เนี่ยต้อง off เบรกเกอร์ลูกย่อยให้หมดทุกตัวก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไฟกระชาก ก็คือต้องปิดเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวก่อนแล้วค่อยกดปุ่ม test ถ้ากดปุ่ม test แล้วมันตัด ก็แสดงว่าเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วน่ะยังใช้งานเป็นปกติ หรือถ้าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วของเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อยแบบนี้เนี่ย ก็สามารถกดปุ่ม test ได้เลยครับ ไม่ต้องปิดเบรกเกอร์ลูกย่อยตัวอื่นๆ เพราะว่ามันแยกวงจรใครวงจรมันอยู่แล้ว ก็สามารถกดปุ่ม test ได้เลย ถ้ากดปุ่ม test แล้วเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเนี่ยมันทิปหรือมันตัดวงจร ก็แสดงว่าวงจรตรวจจับกระแสรั่วไหลยังใช้งานเป็นปกติ หรือถ้าเลือกใช้เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ติดตั้งใช้งานเฉพาะจุดเหมือนในภาพตัวอย่างนี้นะก็กดปุ่ม test เหมือนกันครับ กดที่ปุ่ม test ดูว่าเบรกเกอร์มันทิปหรือมันตัดไหม ถ้ากดปุ่ม test แล้วเบรกเกอร์มันตัดก็แสดงว่าวงจรตรวจจับกระแสรั่วไหลที่อยู่ภายในตัวมันเนี่ยยังทำงานเป็นปกติ หรือที่เครื่องทำน้ำอุ่นมันก็มีเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วด้วย มันก็จะมีปุ่ม test ให้เห็นชัดเจน ก็กดปุ่ม test ดูครับ ว่ามันตัดวงจรไหม ถ้ากดปุ่ม test ดูแล้วมันตัดวงจรก็แสดงว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเครื่องตัดไฟรั่วที่อยู่ภายในเครื่องทำน้ำอุ่นยังใช้งานเป็นปกติครับ การติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้องทดสอบเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วดูด้วยนะครับว่ามันยังใช้งานเป็นปกติหรือเปล่า แล้วการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะต้องติดตั้งสายดินด้วยทุกครั้งครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนโดนไฟดูด